สบายดีพ to you know like, <normal> so ี่น้องเนาะบรรยากาศบ้าแก่ก็อยู่ที่เนาะอยู่สวนเนาะอยู่สวนขคางกันเพื่อนนี่แหละเนาะขคางเพื่อนนั้นบรรยากาออกมาย่างเบิ่งเนาะตอนเศร้าฝนตกกับบรรยากาศฝนตกตอนเศร้าๆนี่กันเมืองปลาอยู่น้องแล้วก็เบิ่งสวนแล้วก็เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เนาะเออแล้วก็ล้อมรอบธรรมชาติเนาะแล้วก็ทงหน้าเนาะเดี๋ยวบ้าแก่สิไทยเบิ่งเด้อนี่คือบรรยากาศนองสะเนาะ แ้วก็มองนาก็สิเป็นคอไก่พี่น้องคอไก่เนาะมีไก่งวงเนาะหันมาเนี่ก็เป็นทงหน้าเนาะเออข่ากำลังเขียวงามพอดีเนาะเขียวงามช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนแปดเดือนเดือนแปดเดือนเก้าเนาะก็เป็นช่วงที่ว่าฝนตกลินเนาะอืมตอนนี้บรรยากาศฝนตกลินวันนี้เราแกก็วันไปเห็ดเวียงเนาะวันไปเห็ดเวียทางใดก็นี่แหละ ก็ลองมาส่องเบิงธรรมศาสตร์เนาะทงหน้าเนาะไก่ง่วงพี่น,อนอ้องเนาะน้องซ่านี่ก็เพื่อนอาชีเอาปลามาปล่อยเนาะเอาปลามาปล่อยเนาะลาซิวไล่พี่น้องลปลาซิวไล่ขนาดเลย ปลาซิวซียู่มุมนั่นแหละปลาซิวเนาะบรรยก็เป็นพักอันพักเกษตรเนาะพักกระทีน้ำโอ้ปลาบอนพี่น้องมีเป็ดมีไก่มีไกง่งวงเนาะเรียกหอบแล้วก็มีกอไผ่เนาะไม่สังไผ่นี่แหละบรรยากาศดีโอไกง่งวงไปเนาะไกง่งวงพี่นอ้นอง เดี๋ยวจะพายางรอบๆบเบิ้งเนาะนี่แหละเดี๋ยวปีนาปีนาปีคือกับเราแก่กับวางแผนเนาะวางแผนสีเห็ดสวนผสมเนาะ,อะตอนนี้กำลังหาซอกเสื่ออันดินอยู่เนาะเห็ดสวนเห็ดหน้าร้อมนะ ขอกไก่พี่น้องเลยบอนนี่ก็จะเป็นอันบอนปลูกพักสวนรัวเนอะแต่ว่าบริได้ปลูกะนะเออบริปลูกหญ้าขึ้นมาละ,ะแต่ถ้าเป็นช่วงอันเกี่ยวข่าวกับสิโลงพวกพักบัวพักอันพักพร้อมป้อมบอ่อสีนะ อื้อมักซีดาแล้วกบักซีดาผู้สิงไข่ค่าอันต้นสมเสียวน้อไม้พี่น้องน่ะ ลองแฟนปิดปบักซิดามากการดเบิจกจักบาลก่อนนะบักซิดา